นายกรัฐมนตรีเผยกรณีพรรคก้าวไกลกับพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลตั้งคณะเตรียมการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลกับหน่วยงานราชการ มองไม่สมควร ข้าราชการยังทำงานอยู่กับปัจจุบัน ส่วนกรณีนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล เดินสายเสมือนเป็นนายก ทั้งที่ยังไม่ได้รับการโหวตในสภา ไม่รู้สึกมีนายกซ้อน กติกาประชาธิปไตยอย่างไรก็ว่ากันไป หัวหน้าพรรคก้าวไกลเผยการเดินสายพูดคุยหน่วยงานราชการเป็นคนเชิญเพราะกังวลใจหลายเรื่องที่ค้างวาระในคณะรัฐมนตรีเดิม ยืนยันไม่ได้เข้าไปสั่ง หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเผยดีลลับลังกาวีลับมากขนาดหัวหน้าพรรคยังไม่รู้ เชื่อการเมืองจะชัดเจนหลังกกต.รับรองผลเลือกตั้ง ขออยู่เฉยๆรอฝุ่นหายตลบ เป็นพรรคเล็กไม่ได้อยู่ในสถานะผู้เลือกศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางยกฟ้องคดีนายรัชดาสุริยกุลณอยุธยา อดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ฟ้องนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 พร้อมชุดจับกุม ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ชี้ตำรวจทำตามหน้าที่ไร้เจตนากลั่นแกล้งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมสั่งตรวจสอบส่วยสติ๊กเกอร์รถบรรทุก เผยเดือนพฤษภาคมพบรถบรรทุกติดสติ๊กเกอร์สีฟ้า 3 คัน กำชับ 97 ด่านตรวจทั่วไทยเข้มงวดมากขึ้น